Rush Duel ลุยกันเลย เพื่อนของผม รอ ฮะ
ฮะ
โอ้โห
เจ๋งไปเลย
นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
นี่ยูกะถ้าไม่ชอบก็อยู่เงียบๆไปซะก็จบเรื่อง
เฮ้ย
ฉันไม่ได้สนใจการดูเอลพวกนั้นหรอกนะ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ยูกะ
หมอนั่นน่ะกำลังกลัวสุดขีดเลยไม่ใช่เหรอน่า
ฮะ ใช้ทางลัดแล้วพุ่งทะยานไปข้างหน้า ไปเลย Seven Road Magician
Yu-Gi-Oh เซเว่น
Yu-Gi-Oh เซเว่น ให้เสียงภาษาไทยโดย ขำแห้ง
แห้ง